สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ๋มมาพร้อมกับคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ โดยที่อุ๋มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ๋มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้เถิด เอาละมาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ๋มจะใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบบ้างคะ New Moon นะคะ Give your creativity the space it needs to flourish สำหรับข้อความแรกนะคะ จักรวาลอยากจะให้คุณได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือเปิดโอกาส หรือ หรือ หรือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ เป็นที่รู้จักกับคนอื่นๆนะคะ อืม บางคนอาจจะชอบเก็บตัว หรือไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คือคุณอาจจะเหมือนว่า คือใช้ช่วงเวลานี้ในการพบปะเพื่อนนะคะ หรือพบปะเพื่อนใหม่ คนที่มีความสนใจหรือมีความชอบคล้ายๆกับคุณนะคะ แล้วเอ่อหรือเอ่อ New Moon นะคะ ก็คือจันทร์ดับที่กำลังจะถึงนี้ก็อยู่ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม อาจจะมีความสำคัญกับบางคนนะคะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ Tiger's Eye นะคะ Self Confidence through God Confidence มาเป็นการแบบเน้นย้ำนะคะว่าขอให้คุณแบบมีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนของตัวเองนะคะ Believe in yourself by believing in God working through you อ่าขอให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในพลังของจักรวาลนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอ่อเรียกว่าจักรวาล The Source The Creator สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ไม่ว่าคุณจะนิยาม หรือใช้คำจำกัดความนี้ว่าอะไรก็ตาม เมื่อใดที่คุณรู้ว่าตัวเองคือพระเจ้านะคะ ในรูปร่างของกายหยาบนี้ คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ เบอร์หกนะคะ กับ The Lovers เบอร์ห้า กับ The Hierophant นะคะ Sacred Knowledge พลังงานหลังไพ่คือ Seven of Earth นะคะ หรือ Seven of Pentacles แล้วก็ Two of Think นะคะ หรือ Two of Swords บทเรียนที่โลกใบนี้จะสามารถหยิบยื่นให้เราได้ ก็คือการยอมรับทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็การรักแล้วก็เคารพตัวเองนะคะ อย่างแท้จริง คือเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่ ไม่มั่นใจในการเป็นตัวของตัวเองนะคะ อ่ะ แล้วก็คิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือมักจะคิดว่าเรายังไม่ดีพอ เรายังไม่สวยพอ เรายังไม่หล่อพอ เรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่รวยพอต่างๆนานา ที่เราอาจจะเผลอหลงลืม แล้วก็ดูถูกตัวเองนะคะ แต่ว่าการที่เราเรียนรู้จากบทเรียนนะคะ ทุกๆประสบการณ์ มันจะยิ่งช่วยปรับสมดุลพลังงานหยินหยางในตัวคุณ และอย่างที่ผมพูดว่าเมื่อใดที่คุณตระหนักรู้หรือตื่นรู้นะคะ ว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ คือส่วนหนึ่งของจักรวาลหรือพระผู้สร้างหรือพระเจ้าเสมอมา อืม ขอให้คุณเลิกกังขานะคะ แล้วก็มั่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ เอ่อ แล้วก็การที่คุณสามารถที่จะ เอาชนะอุปสรรคหรือเปลี่ยนแปลง เอ่อ เรื่องร้ายๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณให้มันกลายมาเป็นบทเรียนหรือความสุข หรือว่า เอ่อ ช่วยเป็นแรงผลักดันที่ดีนะพูดเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับชีวิตของคุณ นี่คือการที่คุณได้ยกระดับ ปัญญาญาณแล้วก็ปรีชาญาณของตัวเองให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าการที่คุณได้แบบเหมือน เหมือน เหมือน เอ่อ พัฒนาจิตวิญญาณหรือยกแบบ เอ่อ ศีลตัวเองให้ ให้ ให้บริสุทธิ์มากขึ้นนะคะ คุณย่อมเจอกับกัลยาณมิตรที่เขามีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ก็คือหลักการของกฎของแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ อืม สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกันเสมอ มาที่คำแนะนำต่อมานะคะ อุ่มจะใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ I will heal นะคะ อืม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ คุณได้ เยียวยาตัวเองผ่านการทำ inner work หรือ shadow work นะคะ ผ่านประสบการณ์ ความเจ็บช้ำ ความเจ็บปวด เอ่อ ความผิดพลาดล้มเหลว การพลัดพราก การสูญเสียต่างๆในชีวิต อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าคุณมีพลังงานหยินหยางในตัวเองที่ ที่สมดุลมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานเพศชายในตัวคุณก็คอยปกป้องคุ้มครองดูแลพลังงานเพศหญิง ในขณะที่พลังงานเพศหญิงของคุณก็เยียวยาให้ความรักไร้เงื่อนไข แล้วก็คอยปลอบประโลม พลังงานเพศชายของตัวคุณเอง นี่เป็นพลังงานหยินหยางที่ ที่สมดุลนะคะ แต่เราก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องปรับสมดุลพลังงานหยินหยางของเรานะคะ ไปเรื่อยๆตลอดชีวิต ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ I am a voice นะคะ รู้สึกว่าข้อความนี้ตรงกับไพ่ The Hierophant มากเลยนะคะ คือถ้าเกิดใครที่ที่ตื่นรู้แล้วนะคะ รู้แจ้งแล้วนะคะ หรืออย่างรู้วาระจิตแล้ว ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าอะไรนะคะ อืม ขอให้คุณ ถ่ายทอดความรู้นะคะ หรือแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ I feel balance นะคะ ชัดเจนนะคะ อ่า คุณมีพลังงานหยินหยาง ที่สมดุลมากขึ้น คือข้อความออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับการปรับสมดุลพลังงานหยินหยาง เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ และนี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับฟัง การที่เรา จะสามารถปรับสมดุลพลังงานหยินหยางได้นะคะ อย่าคิดว่าพลังงานด้านใดด้านหนึ่งสูงหรือเหนือกว่าหรือศักดิ์สิทธิ์หรือสำคัญกว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ พลังงานหยินหยางพลังงานเพศหญิงแล้วก็พลังงานเพศชายมันเหมือนเหรียญสองด้านค่ะมันเหมือนแบบฝ่ามือเราพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยยังไงมันก็คือมือข้างขวาและนี่ก็คือมือข้างซ้ายของผมใช่ไหมแค่พลิกไปพลิกมาคือมันจำเป็นต้องมีสองด้านเสมอแล้วมาอยู่คู่กันอะถ้าเกิดคุณมองอุ๋มแบบเฮ้ยแล้วอุ๋มโชว์แค่มือแบบด้านแบบหลังหลังมือแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีอุ๋มก็จะทำงานไม่ถนัดจริงไหมคะบางทีก็ต้องแบบเฮ้ยมีแบบพลิกพลิกแบบฝ่ามือขึ้นหงายฝ่ามือขึ้นอย่างเงี้ยอืมนะคะ ฉันได้ฉันนั้นค่ะ พลังงานหยินหยางนะคะเป็นพลังงานที่จำเป็นต้องอยู่คู่กันไม่มี ไม่มีพลังงานใดที่เหนือกว่ากัน แค่พลังงานด้านใดที่มันขาดสมดุลเท่านั้นเอง อืมและเรารู้ได้โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะอืม ถ้าเกิดเรา ไม่มีความมั่นใจนะคะไม่มีความเชื่อมั่นไม่กล้าแสดงออกนั่นหมายความว่าพลังงานเพศชายของเราขาดสมดุลนะคะอ่าเราจำเป็นต้องใช้พลังงานเพศหญิงของเราในการเยียวยาปลอบประโลมนะคะในการให้ความรักกับพลังงานเพศชายเพื่อที่พลังงานเพศชายจะได้รู้สึกเข้มแข็งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ของตัวเองในการปกป้องพลังงานเพศหญิงของคุณนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective สำหรับวันประตูมิติสิบสิบค่ะ Amber นะคะ Give it to God. Take a deep breath and on the exhale, release this situation to God for healing and answers. มีคำว่า heal นะคะ การเยียวยา หรือบางคนเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันประตูมิติ สิบ สิบ นี้ในการเยียวยาตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาหรืออุปสรรคหรือวิกฤตในเรื่องใดก็ตามนะคะ คุณไม่เคยโดดเดี่ยวนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบอ่อนล้าหมดแรง ท้อใจสิ้นหวังนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ คุยกับจักรวาลนะคะ เทพเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักนะคะ และเมื่อใดที่คุณกล้าที่จะร้องขอนะคะ พวกท่านจะยื่นความช่วยเหลือให้คุณเสมอ อาจจะเป็นผ่านทาง guidance ที่คุณได้รับโดยตรงตอนที่คุณอธิษฐานจิตนะคะ สวดอ้อนวอน หรือตอนที่คุณนั่งสมาธิ หรือตอนที่คุณฝัน หรืออาจจะผ่านกัลยาณมิตรคนอื่นนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่ตัวคุณเองจำเป็นที่จะต้องแบบเป็น receiver ที่ดีอะค่ะ อ่า ต้องพยายามแบบเปิดหูเปิดตา แล้วก็เปิดใจ รับฟังหรือรับรู้ guidance ต่างๆ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Sapphire นะคะ Easy does it. Your health, happiness and abundance require a gentle approach to life and work นะคะที่ผมพูดในเรื่องของการเยียวยาตัวเองในการใช้แบบพลังงานเพศหญิงของคุณในการแบบปลอบประโลมนะคะ มอบความรักให้กับพลังงานเพศชายของคุณ นี่แหละค่ะชัดเจนเลยนะคะ การที่คุณแบบพยายามแบบปรับเปลี่ยนมุมมองในชีวิตของตัวเองที่ทุกคนทราบว่าความคิดมันเชื่อมโยงกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะ เมื่อใดที่คุณแบบเอ่อจับสังเกตตัวเองได้ว่าให้แบบเริ่มคิดลบอีกแล้ว ท้อใจอีกแล้ว ดูถูกตัวเองอีกแล้ว จิตตกหน่อยนะคะ พยายามเปลี่ยนมูดอะพยายามแบบเหมือนกับว่าพยายามดึงสติตัวเอง แล้วก็บอกว่าโอเค ฉันรับรู้แล้วนะคะ อืม แล้วฉันจะทำอะไรได้บ้าง หรือฉันจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้อย่างไรได้บ้างนะคะ อืม ลองตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองดูนะคะ แล้ว higher self ของตัวคุณเองนี่แหละค่ะ จะ จะมอบคำตอบให้กับคุณนะคะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ Child of Create นะคะ หรือ Page of Wands นะคะ สนุกไปกับการใช้ชีวิตค่ะ อย่างที่อุ๋มบอกเมื่อกี้ว่า ที่ที่ผมพูดในเรื่องของความคิดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกมันเชื่อมโยงถึงกันใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ระวังความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำของตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นตัวดึงดูด สิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณ ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ Eight of Earth นะคะ หรือ Eight of Pentacles Five of Think นะคะ หรือ Five of Swords แล้วก็ Child of Think นะคะ หรือ Child of Swords พลังงานหลังไพ่คือ Three of Think นะคะ หรือ Three of Swords แล้วก็ Two of Create นะคะ หรือ Two of Wands แล้วก็ Boss of Create นะคะ หรือ Queen of Wands แล้วก็ Four of Create นะคะ หรือ Four of Wands ขออนุญาตพูดตรงๆ <laughs> ไม่อ้อมค้อมนะคะ อ่า นี่คือสไตล์ของผมเอง อ่า คือในชีวิตของมนุษย์เราทุกคนอะไม่มีใครไม่เคยเจอปัญหาหรอกค่ะ ไม่มีใครแบบโอ้พบเจอแต่ความสุขอย่างเดียว บาง บางทีเราอาจจะมองหรือคิดว่า คนที่รวยกว่าเรานะคะ หรือคนที่หล่อกว่าเรา หรือคนที่สวยกว่าเรา หรือคนที่เก่งกว่าเราเนี่ย เจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตจริงๆเราไม่เลยนะคะ ทุกๆคนเจอปัญหานะคะ แต่มันอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันไป เพราะว่าทุกดวงจิตวิญญาณมาที่โลกใบนี้เพื่อมาเรียนค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องแบบ เรียนในสิ่ง ที่เรา อาจจะไม่ได้ทำหรือทำผิดพลาดมาจากอดีตชาตินะคะ ถ้าเกิดใครที่มีความเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด อ่า จงใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ถ้าเกิดพูดกันตรงๆก็คือ <laughs> อย่าให้เสียชาติเกิดนะคะ อย่าให้เสียชาติเกิด อุ่มเองก็ต้องพยายามบอกตัวเองอย่างนี้เหมือนกันค่ะ เมื่อใดที่ที่เรารู้สึกแบบ รู้สึกแย่ๆ รู้สึกถึงพลังงานลบๆ รู้สึกแบบโหว่าอัตตาของเราเนี่ยมันแบบโหพรั่งพรูเหลือเกินนะคะ อืม พยายาม พยายามรับรู้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนอย่างที่อุ๋มบอกไปเมื่อกี้ว่าคุณ คือ คือ คือเราทุกคนทำได้ค่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนคือ The Alchemist นะคะ เราคือรูปแบบของจักรวาลนะคะ หรือพระเจ้าพระผู้สร้างในรูปของกายหยาบนี้ เพราะฉะนั้น พยายามค่ะ ต้องพูดพยายาม พยายามหมั่นฝึกฝนในการดึงสติตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณจะสังเกตได้ว่าไพ่ทาโร่ที่ออกมาเนี่ย ไม่มีธาตุน้ำเลยนะคะ มีธาตุดินนะคะ คือสีน้ำตาล ธาตุลมนะคะ ไพ่สำหรับนี้คือสีเหลืองนะคะ แล้วก็ธาตุไฟคือสีแดงนะคะ แล้วก็ Major Arcana นะคะ คุณจำเป็นต้องใช้ทั้งสามธาตุนี้เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ของตัวคุณเอง เพราะว่าอารมณ์และความรู้สึกเป็นแรงสั่นสะเทือนที่จะช่วยสร้างชีวิตจริงในแบบที่คุณต้องการนะคะ เอาล่ะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือคำแนะนำจากจักรวาลสำหรับวันประตูมิติ สิบ สิบ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมพูดคุยนะคะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย